สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยอีกแล้วครับท่านโดยเรื่องเด่นเรื่องดังวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็หนีไม่พ้นเรื่องของทักษิณชินวัตรครับท่านอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมที่โดนยึดอำนาจรัฐประหารไปนั้นแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าวันนี้มาแล้วครับท่านเหล่าบรรดาแกนนำคปทนะครับท่านผู้ชมซึ่งผมเข้าไปส่องนั้นเนี่ยโอ้ยมีแต่หน้าเดิมๆกันเลยทีเดียวหน้าเดิมๆด้านไหนบ้างจ้าก็มีทั้งสสสอบตกนะครับท่านผู้ชมเรียกว่าเป็นสิบบาทอยากมีบทแห่งพรรคแมงบินครับท่านหรือว่าประชาธิปัตย์ต่างๆนานานี้ก็ได้ออกมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านโวลันนั้นเนี่ยตอนนี้เตรียมที่จะไปปักหลักที่สะพานนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอกว่าเนี่ยเตรียมจะจัดอะไรวะเนี่ยชุมนุมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มกราคมที่จะถึงนี้ครับท่านก็เป็นที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มีเรื่องด่วนแจ้งเข้ามาครับท่านโดยตอนนี้รู้สึกว่าโรงพยาบาลตำรวจนะครับท่านผู้ชมจะอนุมัติครับท่านโดยกรรมาธิการตำรวจได้เลิกครับท่านไม่ใช่เลิกเป็นดาวนะครับท่านผู้ชมได้เลิก สิบสอง มกราคมนี้จะได้ไปดูงานโรงพยาบาลตำรวจโผล่หาทักษิณชินวัตรครับท่านบี้หากไม่พบต้องแจ้งสังคมอะไรประมาณนี้ไอเราก็มานั่งนึกนะเนี่ยเฮ้ยมึงจะไปบอกก่อนทำไมว่าถามทำไมล่ะจ๊ะเอ้ยถ้าเกิดสมมติไม่อยู่โรงพยาบาลจริงนี้ไปบอกก่อนแบบนี้เขาก็ต้องรีบกลับมาหรือไม่นะเนี่ยผมก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆวันนี้ครับท่านตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ทนายนกเขาต่างๆนานานายวรงค์อะไรพวกนี้นั้นนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติสอที่เฮลั่นครับท่านอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยสถานการณ์เร่งด่วนวันนี้ครับท่านหนีไม่พ้นเรื่องของทักษิณชินวัตรนะเนี่ยหลังจากตอนนี้กลุ่มอดีตสลิมนกหวีดกปปสครับท่านหลังจากเป่านกหวีดปิดบ้านปิดเมืองนะครับท่านผู้ชมนำพามาถึงการยึดอำนาจปล้นชาติอะไรประมาณนี้หรือไม่นั้นไม่มีนะครับท่านผู้ชมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ้าวันนี้มาแล้วครับท่านโดยสสสิบบาทอยากมีบทสอบตกแม่ก็อยากมีซีนครับท่านซึ่งก็คือนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติอะไรประมาณนี้โวลั่นนะเนี่ยซัดก้าวไกลครับท่านไหนบอกว่าอะไรวะเนี่ยคนเท่ากันนะเนี่ยตอนนี้โผล่ลั่นนะครับท่านผู้ชมขออ้อนวอนพรรคก้าวไกลช่วยตรวจสอบหน่อยปมทักษิณชินวัตรแล้วก็ด้านคปทครับท่านหรือว่าอะไรวะเนี่ยม็อบนกหวีดนะครับท่านผู้ชมเวอร์ชันเวอร์ชันสองเวอร์ชันสามอะไรประมาณนี้โวลั่นจะล่ารายชื่อประชาชน สองหมื่น รายชื่อ ยื่นประธานศาลฎีกากรณีทักษิณชินวัตรครับท่านอันนี้ไบสุดทูเดย์ส่งเข้าประกวดนะเนี่ยโวลั่นม็อบมาแน่ครับท่านเคาะวันแล้วนะเนี่ยสอชุมนุมยืดเยื้อค้างคืนกันเลยทีเดียวหรือไม่นะครับท่านวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มกราคมนี้หน้าทำเนียบรัฐบาลครับท่านปมทักษิณป่วยหนักขนาดไหนถึงอยู่โรงพยาบาลนานอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยนิพิฏฐ์ครับท่านอดีตสสสอบตกพรรคแมงบินประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยโผล่ทวงไว้เฮ้ยวอนได้ไหมก้าวไกลช่วยตรวจสอบหน่อยปมทักษิณแล้วก็เตรียมปักหลักค้างคืนวัวม็อบมาแน่นะครับทำคนแห่เชียร์บ้างก็ ลั่นจะรอดูน้ำยานะครับท่านผู้ชมหลังจากมีการเคาะวันอย่างที่ผมแถลงเรียนไขไปแล้วนี้โว้ยม็อบนกหวีดคืนชีพแน่ครับท่านหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามนะครับท่านอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวด้านชอตอนนี้ชาวเน็ตก็เสียงแตกนะครับท่านผู้ชมบ้างก็บอกว่าเนี่ยโอ้ยสนับสนุนอุดมการณ์อุดมการณ์อะไรจะเนี่ยอุดมการณ์ความยุติธรรมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมและอีกภาคส่วนหนึ่งล่ะจ๊ะอีกภาคส่วนก็เสียงแตกครับท่านหลังจากที่ผมได้ไปส่องคอมเมนต์มาก็มีหลายคอมเมนต์กันเลยทีเดียวขอชื่นชมคุณนิพิษจากใจจริงๆเลยนะเนี่ยอุตส่าห์เป็นสสสอบตกโอ้ยก็ยังออกมาอยากจะมีบทอย่างเลื่อยเปื่อยเกินเลยทีเดียวอันนี้เป็นการแซะนะครับท่านผู้ชมอีกอันนึงก็บอกว่าเนี่ยโอ้ยคุณนิพิษสุดยอดมากเลยนิพิษนี้ก็คืออดีตสสสอบตกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อยู่สองเดือนครับท่านย้ายมาสองโบสถ์สามโบสถ์กันเลยทีเดียวเอ้ยไม่ใช่สามพรรคนะครับท่านแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าได้เข้าสภาไหมได้นะครับท่านผู้ชมแต่ได้ที่ว่านี้ได้มองตาปิบๆครับท่านสอบตกไม่มีคนเลือกทำไมเขาไม่ไปร้องกับพรรคตัวเองหรือว่าอดีตพรรคตัวเองนั้นเนี่ยซึ่งก็คือพรรคประชาธิปัตย์ไปร้องกับก้าวไกลซะงั้นฮ่าฮ่าฮ่าอะไรประมาณนี้แล้วก็อันนี้คอมเมนต์ต่อครับท่านใช้แผนการนี้มันลึกซึ้งมากเหลือเกินจะดึงก้าวไกลไปเกี่ยวทำไมหวังทำลายก้าวไกลหรือไม่อะไรประมาณนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งด่าก้าวไกลด้อยค่าก้าวไกลต่างๆนานาแต่ตอนนี้อยากจะมาให้ก้าวไกลช่วยมันน่าสมเพชเหลือเกินหาแสงเหรอถ้าดีจริงทำไมชาวบ้านของไม่เลือกเป็นสสนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อันนี้ครับท่านสื่อรอดช่องแจ้งเข้ามานะเนี่ยเตรียมรับมือครับท่านนายนิพิษนะเนี่ยสสสอบตกนะครับท่านผู้ชมอยากจะเป็นดาวครับท่านสุดท้ายตอนนี้ดาวล่วงนะครับท่านผู้ชมพ่วงลงเมนกันเลยทีเดียวเปิดข้อสรุปแกนนำหารือแกนนำคปทนะครับท่านผู้ชมเร่งให้ปปชสอบทักษิณชินวัตรอะไรทำนองนี้วันนี้ก็ต้องอืมข้ามไม่พ้นเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้นกหวีดแห่ปลุกใจกันเองแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากเป็นซอมบี้มาชั่วนาตาปีหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยตอนนี้ครับท่านนกหวีดแห่ปลุกใจกันเองแล้วนะเนี่ยอยากเป็นใหญ่ใจต้องกล้าหาญครับท่านแกนนำสลิมโพโวลั่นนะเนี่ยอะไรวะเนี่ยลั่นปลุกมวลชนครับท่านลุกขึ้นแล้วก็นั่งลงเอ้ยไม่ใช่โอ้ยตายแล้วกูอ่านผิดปลุกมวลชนลุกขึ้นสู้ครับท่านโวลั่นนะเนี่ยเตรียมเจอกันที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นสะพานชมัยมรุเชษฐ์อะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามครับท่านว่าจะมีคนไปสนับสนุนเยอะหรือไม่โดยตอนนี้โซเชียลก็แตกเป็นสองเสียงนะครับท่านผู้ชมด้านหนึ่งก็สนับสนุนด้วยเฮ้ยลั่นเนี่ยพร้อมที่จะไปด้วยอะไรประมาณนี้แล้วอีกด้านหนึ่งล่ะจ้าอีกด้านหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยโอ้ยไอ้พวกนี้เตรียมจะมาก่อม็อบอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมป่วนบ้านป่วนเมืองอย่างที่งานถนัดมันเคยทำหรือไม่อะไรประมาณนี้ผมเห็นแล้วก็ปวดใจนะเนี่ยแล้วไงต่อจ้าโอ้โหก็มีเรื่องของตัวตึงเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมแต่เรื่องนี้ผมมองเห็นต่างครับท่านโดยเด็ดเด็ดพี่นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เด็ดพ่อครับท่านเด็ดพี่นะครับท่านผู้ชมนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์อะไรประมาณนี้ตัวตึงพรรคเพื่อไทยครับท่านลั่นนั้นเนี่ยเดือดครับท่านโผล่ขวางนายนิพิษอินทรสมบัติไว้เฮ้ยปมเตรียมปลุกอะไรวะเนี่ยมวลสลิมนะครับท่านผู้ชมให้ลงมา อะไรวะเนี่ยหวังจะล้มรัฐบาลตามรอยสลิ่มกปปสหรือไม่เอ้ยแต่ว่าหลายคนมองต่างนะครับท่านผู้ชมบ้างก็เห็นแย้งครับท่านบอกว่าเป็นสิทธิ์ของพวกเขานะเนี่ยพวกอดีตนกหวีดกปปสอะไรนี้ปล่อยมันเถอะถามปล่อยยังไงปล่อยให้มันออกมาเดินอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมบ้างก็บอกว่าให้รีบออกมานั่นแหละดีแล้วอยากจะเห็นน้ำยาครับท่านเฮ้ยแต่เรื่องนี้เราต้องมองอย่างเป็นกลางนะครับท่านผู้ชมหรือไม่อะไรประมาณนี้เพราะว่าตอนนี้ก็มีหลายภาคส่วนครับท่านที่ไม่ใช่นกหวีดสลิ่มนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรเหรอจ๊ะเอ้ยก็มีหลายภาคส่วนไม่พอใจนะครับท่านที่ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีอะไรประมาณนี้นอนอยู่ชั้นสิบสี่ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดถามความเห็นของผมนะเนี่ยรีบออกมาเลยแล้วก็อย่าลืมชวนไอ้ตู่จตุพรด้วยนะเนี่ยหลังจากออกมาคุยโวโตลั่นด้วยเฮ้ยเดือนมีนานี้มันจะฟันธงอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมว่าหรือไม่นะครับท่านปมประมาณที่ว่าจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นต้องเตรียมรออีกดอกสองดอกไอ้เราก็นั่งนึกไอ้ดอกสองดอกมันคืออะไรวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้เฮ้ยสอที่จะดึงนายสุเทพเทือกสุบรรณมาด้วยหรือไม่นะเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนสุเทพจะเงียบหายไปในสายลมนะครับท่านผู้ชมไม่ออกมาร่วมด้วยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้โดยก็ได้ทำการไปเจอข่าวเก่านะเนี่ยนายสุเทพครับท่านถึงกับท้อกันเลยทีเดียวหลังชูประยุทธ์ต้านระบอบทักษิณโวลั่นถ้าเกิดอุ๊งอิ๊งได้เป็นนายกก็จะไม่หวนคืนถนนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ตอนนี้อุ๊งอิ๊งไม่ได้เป็นนายกเว้ยเฮ้ยแต่เป็นเศรษฐาทวีสินนี้ก็ไม่รู้ว่าหลวงพี่เทือกจะออกมาหรือเปล่านะครับท่านโอ้ยก็ต้องติดตามอีกทีแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมเสร็จสมบูรณ์เต็มที่เรียบร้อยครับท่านมาแล้วนะครับท่านผู้ชมถามคืออะไรเหรอจ๊ะแอลมอนนะครับท่านโดยแอลมอนลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบโดยขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีแล้วก็อะไรอีกวะเนี่ยลูกพุนนะครับท่านผู้ชมอินทผลัมมีมากมายหลายหลากกันเลยทีเดียววิบวับ Nut View โนสลิมคือเสื้อนะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อกันเข้ามาได้สี่ร้อยบาทพร้อมส่งครับท่านก็ขอขอบพระคุณมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมเหตุการณ์ตอนนี้เริ่มจะชุลมุนอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเออด้านนี้ก็บอกอยากเป็นใหญ่ใจต้องกล้าอะไรประมาณนี้นะเนี่ยแกนนำสลิมครับท่านโวลั่นปลุกประชาชนนะเนี่ยเจอกันที่สะพานชมัยอะไรประมาณนี้เอ้ยก็เป็นการปลุกใจไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวด้านตอนนี้ครับท่านประชาธิปัตย์กัดกันเองนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้เป็นอดีตประชาธิปัตย์ครับท่านหลังจากที่ได้ทำการโดนศาลตัดสินปมข้อหาทุจริตการเลือกตั้งอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยคุณชวนหลีกภัยของผมก็โผล่ไปเยี่ยมด้วยนะเนี่ยใครเหรอจ๊ะนายเทพไทยเสนพงศ์นะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นคุณชวนครับท่านก็ซวยอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวไปเยี่ยมนายเทพไทยแล้วก็ดันติดโควิดนะครับท่านผู้ชมดีว่าแกไม่เป็นไรเพราะว่าอายุมากแล้วอะไรประมาณนี้เฮ้ยเออใช่ว่ะเออเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเออคุณชวนคุณจะออกมาเดินด้วยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เฮ้ยต้องออกมาเดินนะเว้ยเฮ้ยชวนหลีกภัยฟังอยู่อย่ายิ้มตอนนี้ต้องออกมาเว้ยเฮ้ยถามทำไมเหรอจ๊ะเอ้ยก็จะได้เห็นอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมว่าพวกเหล่านี้จะมีน้ำยาหรือไม่ตอนนี้กัดกันเองแล้วครับท่านนายเทพไทยเสนพงษ์นั้นเนี่ยวัวลั่นครับท่านเดือดจัดไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวข้องใจทำไมสสประชาธิปัตย์ไม่อภิปรายถึงทักษิณชินวัตรลั่นจะทำหน้าที่เอง แม้เป็นสสนอกสภาอะไรประมาณนี้โดยเป็นสสนั้นใช่เว้ยเฮ้ยแต่ตอนนี้กลายเป็นอดีตไปแล้วถามเพราะอะไรเหรอจ๊ะคนไม่เลือกนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่คนไม่เลือกไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมคนเตรียมจะเลือกเยอะมากนะเนี่ยโดยถ้าเกิดสมมติผมอยู่ในพื้นที่แถวจังหวัดนครศรีธรรมราชจะศรีมาไม่ใช่เฮ้ยถ้าเกิดผมอยู่ที่นครศรีธรรมราชนี่ผมก็จะต้องเลือกนายเทพไทยแล้วทำไมไม่เลือกโดนตัดสิทธิ์ซะก่อนนะครับท่านผู้ชมไว้ตายแล้วตายแล้วตอนนี้ก็ไม่ต่างจากบรรดาศิระเจนจาคะนะครับท่านผู้ชมปารีนาไกรคุปอะไรทำนองนี้ก็ลั่นครับท่านถึงแม้ตัวอ๋ออ๋อยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่นี้ผมผมเติมให้ถึงแม้จะสอบตกเว้ยเฮ้ยแต่ลั่นจะทำหน้าที่สสนอกสภาเองมันก็ต้องทำหน้าที่นอกสภาอยู่แล้วเว้ยเฮ้ยโดยเข้าไปในสภานี้ถ้าเกิดสมมติเออไปยืนบริเวณรอบนอกนี้ได้เว้ยเฮ้ยแต่ถ้าเกิดสมมติไปยืนในสภาที่ประชุมสภาอะไรประมาณนี้ก็จะต้องโดนยามนะครับท่านผู้ชมหรือว่าตำรวจสภานี้ถีบไล่ครับท่านหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เพราะไม่ได้เป็นสสนะครับท่านก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยตู่จตุพรฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่โอ้อีกแล้วไอ้กูขออภัยเอ้ยมาอีกแล้วครับท่านโดยจตุพรโวลั่นนั้นเนี่ยหลังจากขอประชาชนได้ไหมอยากให้การต่อสู้ของตัวมันเองสามสิบปีที่ผ่านมานี้ต้องสูญเปล่ารอวันประชาชนตาสว่างนะครับท่านผู้ชมเพื่อยกระดับชีวิตตัวเองอะไรประมาณนี้แล้วมันจะสำเร็จไหมจ๊ะไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมเปิดไปเจอข่าวเก่านี้ก็งงเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านโดยมาอย่างหล่อนะครับท่านผู้ชมแต่สุดท้ายนี้จบอย่าง เอ๋งกันเลยทีเดียวครับท่านเรื่องอะไรล่ะจ๊ะเนี่ยกำลังเลื่อนหาอยู่นะครับท่านผู้ชมโดยข่าวนี้เห็นแล้วก็สมเพชเวทนาเล็กน้อยถึงปานกลางโดยย้อนกลับไปเมื่อประมาณกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับท่านผู้เออไม่ใช่เออเมื่อประมาณเดือนสิงหาคมปีหกหกอะไรประมาณนี้จตุพรเดือดลั่นครับท่านวอนได้ไหมนะเนี่ยอะไรไม่ใช่ปลุกม็อบนะครับท่านผู้ชมให้รีบออกมาไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาอะไรประมาณนี้เชื่อว่าอาทิตย์หน้าจะทำการลาออกออกเจอแล้วครับท่านข่าวช่องแปดส่งเข้าประกวดโดยจตุพรโผล่ปลุกนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ปลุกให้ใครตายนะครับท่านปลุกให้คนตื่นอะไรประมาณนี้ออกมาชุมนุมกันไล่ประยุทธ์อะไรประมาณนี้เออแล้วก็เดือดลั่นนะเนี่ยถ้าเกิดไม่ไปอาทิตย์หน้าจะถูกถีบไล่และสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าไม่ได้หอกดาบอะไรเลยนะครับท่านอยู่จนครบวาระกันเลยทีเดียวเอ้ยแล้วแบบนี้จะเป็นอย่างไรนะเนี่ยจตุพรมึงอย่ายอมนะเว้ยเฮ้ยต้องออกมาเดินแล้วจะเดินแล้วได้อะไรต่อไม่แน่ใจเหมือนกันครับท่านก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะเนี่ยส่วนอันนี้นายชัยชนะเดชเดโชนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นตัวตึงประชาธิปัตย์อีกคนครับท่านเตรียมขนกรรมาธิการตำรวจบุกชั้นสิบสี่วันศุกร์นี้หลังได้ไฟเขียวแล้วก็โวยอธิบดีราชทัณฑ์ไม่ตอบความเห็นนะครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปนะเนี่ยแล้วก็ยังอุบไว้เฮ้ยถ้าเกิดเจอทักษิณนี้จะคุยอะไรกันบ้างชัยชนะเดชเดโชครับท่านสสประชาธิปัตย์คนนี้ไม่ได้สอบตกนะครับท่านผู้ชมเตรียมขนคนใบบุกอะไรประมาณนี้กรรมาธิการตำรวจอะไรประมาณนี้บุกชั้นสิบสี่พิสูจน์ทักษิณยังนอนรักษาตัววันศุกร์นี้หลังได้รับอนุญาตโวยอธิบดีกรมราชทัณฑ์ยังเงียบไม่ตอบความเห็นอะไรวะเนี่ย เป็นจำต้องไปอาจจะต้องเป็นจำเลยไปตลอดชีวิตแล้วก็ย้ำหากเจอเจอทักษิณเนี่ยนักข่าวถามแล้วเนี่ยจะคุยอะไรเจ้าตัวก็อุบนะครับท่านผู้ชมบอกยังไม่บอกตอนนี้เพราะอะไรเหรอจ๊ะบอกตอนนี้มันไม่เซอร์ไพรส์นะครับท่านก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้รู้สึกว่าจะได้อะไรวะเนี่ยไฟเขียวนะครับท่านไม่ใช่ไฟแดงนะครับท่านผู้ชมไฟเขียวในการที่ให้ไปได้อะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอทางวงจรปิดหรือจะไม่ได้เจอนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆอันนี้เออเปิดมาเจออีกหัวหนึ่งเด็ดพี่ครับท่านพร้อมพงษ์นพลิตนั้นเนี่ยจวกยับนายนิพิษจะปลุกอะไรเนี่ยลงถนนอีกแล้วหลังอ้างทักษิณหวังขับไล่รัฐบาลชี้ต้องหยุดได้แล้วอะไรประมาณนี้เฮ้ยเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องออกมาเท่าไหร่หรอกนะเนี่ยถามทำไมเหรอจ๊ะเฮ้ยมันเป็นสิทธิเสรีภาพนะก็ท่านผู้ชมในการชุมนุมอะไรประมาณนี้และที่สำคัญนี้ผมก็เป็นตัวตั้งตัวตีนะเนี่ยในการที่จะอยากเห็นพวกนี้ออกมานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอยากจะดูเฮ้ยว่าตอนนี้สลิมนกหวีดจะมีน้ำยาอีกไหมเฮ้ยแล้วก็หลังที่ผมได้ไปส่องนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยบรรดาดาราสลิมต่างๆนานาเนี่ยมีความเคลื่อนไหวไหมปรากฏว่าตอนนี้เงียบเป็นเป่าสากกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโอ้ยแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับท่านตอนนี้อาจารย์หม้อห้องอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยธนพรศรียางกูลก็ได้ออกมาฟันธงหลังจากนักข่าวไปถามเนี่ยเชื่อไหมว่าจะมีการชุมนุมที่ยิ่งใหญ่อะไรประมาณนี้อาจารย์หม้อห้อมนะครับท่านก็ได้บอกเชื่อเว้ยเฮ้ยแต่เชื่อที่ว่านี้เชื่อว่ามีนะครับท่านแต่ว่าม็อบใหญ่ๆนี้ไม่มีทางนะครับท่านผู้ชมสำหรับม็อบมีเส้นอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้รู้สึกว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับท่านผู้ชมผมเห็นข่าวผ่านๆมานะเนี่ยปมหุ้นสื่อไอทีวีอะไรประมาณนี้รู้สึกว่าจะรอดนะครับท่านหรือไม่วันเนี่ยกูเริ่มจำไม่ค่อยได้แล้วเก้าต่อศูนย์อะไรประมาณนี้ไม่ใช่ฟุตบอลแข่งกันนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติผ่านหรือว่ารอดปม หุ้นไอทีวีอะไรประมาณนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ด้วยครับท่านเอ๋ยหลังจากเมื่อวานนี้นั้นเนี่ยคุณสรยุทธ์ก็เล่นแรงนะครับท่านผู้ชมหลังจากพิธาลิ้มเจริญรัตน์ควงชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับท่านผู้ชมเอ๋ยโผล่ไปที่ตึกช่องสามนะครับท่านหรือว่าตึกมาลีนนท์อะไรประมาณนี้แล้วก็ได้ไปเจอกับคุณสรยุทธ์คุณสรยุทธ์ก็ถามนะเนี่ยเนี่ยคุณพิธาคุณจะขึ้นรถแห่อีกไหมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็บอกว่าต้องขึ้นรถแห่ต่อนะครับท่านผู้ชมเพื่ออะไรเอ๋ยเพื่อไปดูความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนพร้อมกันนี้สรยุทธ์ยังถามแรงอีกนะครับท่านผู้ชมหรือไม่ไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่านะครับท่านแต่ว่าน่าจะเป็นการล้อเล่นคุณรู้จักว่าวหรือไม่พิธาก็บอกว่ารู้จักแล้วก็ถามต่อคุณเคยชักว่าวหรือไม่พี่ไบร์ทนะครับท่านหรือว่าน้องไบร์ทนั่นเองบอกพี่ยุทธขา ถึงกับลั่นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยตอนนี้ก็ถ้าเกิดสมมติรอดพ้นจากคดีอะไรวะเนี่ยหุ้นสื่อไอทีวีก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพิธามาณที่นี้แต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมอันนี้เจออีกข่าวหนึ่งครับท่านศาลรัฐธรรมนูญไว้เฮ้ยสั่งคุมเข้มพื้นที่นัดอ่านคำวินิจฉัยสามคดีใหญ่ปมศักดิ์สยามชิดชอบนะครับท่านผู้ชมหรือว่าน้องชายเนวินครับท่านยี่ห้อยร้อยยี่อะไรประมาณนี้ไม่ใช่โอ้ยไม่มีแล้วก็พิธาลิ้มเจริญรัตน์แล้วก็คดีของปมก้าวไกลนะครับท่านโดยคดีของก้าวไกลนี้ก็น่าจะเป็นคดีที่นายสุวิทย์ทองประเสริฐนะครับท่านผู้ชมหลังจากเมื่อชั่วนาตาปีก็ออกมาเดินม็อบเป่านกหวีดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วมันก็จะมีกลวยนะครับท่านผู้ชมตั้งครับท่าน สมมุติว่าอันนี้เป็นกลวยนะครับท่านผู้ชมปักอยู่กลางถนนแล้วยังไงต่อจ้าใครขยับกลวยก็มีเรื่องนะครับท่านและตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเงียบหายนะครับท่านผู้ชมยังไม่มีการอัปเดตเว้ยเฮ้ยก็ไม่รู้ว่านายสุวิทย์จะออกมาเดินม็อบด้วยหรือเปล่าสำหรับเรื่องนี้อืมก็ไม่รู้อีแหลงผือดีก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชม Let it be ข้ามผ่านไปก่อนส่วนตอนนี้วาทกรรมเดิมๆก็กลับมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเรื่องของอะไรจ้าเรื่องของจำนำข้าวนะครับท่านตอนนี้ก็เอ้ยเหมือนกับเป็นแผ่นเสียงตกล่องกันเลยทีเดียวนึกอะไรไม่ออกฉะยิ่งลักษณ์ไว้ก่อนครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้ดรเสรีครับท่านเริ่มจะมีความหวังกันแล้วนะเนี่ยหลังจากที่ออกมาตีชัชชาติสิทธิพันธ์อย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวผิดหวังเหลือเกินเนี่ยเราต้องอดใจรออีกสี่ปีใช่หรือไม่อะไรประมาณนี้ทำไมประชาชนเลือกแบบนี้ปล่อยให้กระแสมาชนะได้อย่างไรเสรีก็เดือดไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมวันนี้มาแล้วจ้าชัชชาติสิทธิพันธ์ชี้อากาศสะอาดเป็นวาระเร่งด่วนแล้วก็กทมพร้อมหนุนรัฐบาลหลังมีมติอะไรวะเนี่ยส่งกฎหมายเข้าสภาครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าก็ไม่รู้ว่าดรเสรีจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยตอนนี้นั้นเนี่ยอาจจะเจ็บปวดในกระดองใจเว้ยเฮ้ยแล้วก็ตอนนี้สื่อต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาฉะไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวไหนเนี่ยคุณชัชชาติบอกเนี่ยคิดมาดีแล้วอะไรทำนองนี้แล้วยังไงต่อจ้าไงก็ยังไม่ค่อยเห็นความคืบหน้าอะไรประมาณนี้นะครับท่านเรื่องนี้เราก็เอ้ยศึกษาไม่ทันนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านแล้วก็ด้านหมอว่าลงเออใช่เออเฮ้ยเอ้ยว่าลงเป็นอย่างไรบ้างเว้ยเฮ้ยเอ้ยรอบนี้มึงอย่าเพิ่งยิ้มต้องรีบออกมาเดินนะเนี่ยแล้วก็ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้ทำการเปลี่ยนหัวหน้าใหม่เว้ยเฮ้ยไทยภักดีนะครับท่านผู้ชมพรุ่งนี้รวยอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยตอนก่อนตอนก่อนเลือกตั้งมีแคมเปญเลือกไทยภักดี พรุ่งนี้จะรวยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่อาจแน่ใจแม้แต่ก้าวไกลเพื่อไทยพลังประชารัฐทุกพรรคการเมืองกันเลยทีเดียวสู้พรรคนายวรงค์ไม่ได้สุดท้ายว่าลงเป็นอย่างไรไม่ได้เข้าสภานะครับท่านผู้ชมไม่ถึงฝันกันเลยทีเดียวเฮ้ยมึงจะออกมาเดินหรือเปล่าวะเนี่ยเออก็ต้องติดตามนะครับท่านโดยตอนนี้หมอวรงค์ครับท่านโผล่จัดชุดใหญ่นะเนี่ยโดยวรงค์ครับท่านอดีตสสสอบตกอีกคนหนึ่งนะเนี่ยโอ้ยเก่งทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมยกเว้นเรื่องของตัวเองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอัดรัฐบาลเล่นปาหี่หลอกลวงประชาชนแล้วก็เดือดปมทักษิณอะไรประมาณนี้ ไม่ระเบียบใหม่ก็ของเดิมว่าลงเชื่อสุดท้ายก็ไม่มีช่องให้ทักษิณ อ๋อสุดท้ายก็มีช่องให้ทักษิณกลับบ้านหลังหกเดือนไม่ต้องนอนคุกแม้แต่วันเดียวอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ว่าลงอย่ายอมนะเนี่ยว่าลงต้องออกมาด้วยเว้ยเฮ้ยอยากจะเห็นว่าลงเนี่ยเราเป็นกำลังใจให้อยู่นะเนี่ยเฮ้ยแล้วรอบหน้าผมก็เป็นกำลังใจให้หมอว่าลงนะครับท่านผู้ชมถามเป็นกำลังใจเรื่องอะไรจ้าเป็นกำลังใจให้ว่าลงเนี่ยลงสสเขตนะครับท่านผู้ชมมึงอย่าลงปาร์ตี้ลิสต์อีกเลยเว้ยเฮ้ยขายขี้หน้านั้นเนี่ยโอ้ยไม่รู้ว่าส่งทั้งประเทศหรือเปล่าแล้วยังไงต่อจ้าโดยจะเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ได้นี้รอบนี้ต้องได้คะแนนเสียงประมาณสามแสนนะครับท่านผู้ชมจากบัญชีรายชื่อที่เลือกของพรรคมันทั้งประเทศกันเลยทีเดียวแต่สุดท้ายครับท่านไม่ได้สสสักคนเดียวเลยนะเนี่ยยังหน้าด้านหน้าทนหรือไม่นะเนี่ยอันนี้ประชาชนบอกออกมาแบบนี้ผมก็บอกว่าอย่าด้อยค่าหมอวรงค์นะทวงสสจากก้าวไกล โวลั่นนะเนี่ยมีผู้หวังดีไว้เฮ้ยออกบอกมาว่าเนี่ยคะแนนของพรรคตัวมันเองมากกว่าก้าวไกลนะครับท่านแล้วสุดท้ายได้หอกดาบอะไรไหมจ๊ะไม่ได้อะไรเลยนะครับท่านผู้ชมวัวสุมเพศเวทนาอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านสำหรับเรื่องหมอวรงค์ตอนนี้หืมมันก็มีแต่หน้าเดิมๆหน้าเก่าๆนะครับท่านอ๋อเจอข่าวอีกข่าวหนึ่งแล้วเมื่อกี้เอ๋ยกำลังหา ทำไมข่าวพอจะใช้มันหายโรงพยาบาลตำรวจครับท่านด่วนกันเลยทีเดียวอนุญาตกรรมาธิการตำรวจนะครับท่านผู้ชมซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีนายชัยชนะเดชเดโชครับท่านสสประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นกรรมาธิการนี้เข้าเยี่ยมทักษิณได้วันศุกร์สิบสองมกราคมนี้อนุญาตเยี่ยมแล้วนะครับท่านผู้ชมด่วนครับท่านโรงพยาบาลตำรวจอนุญาตกรรมาธิการตำรวจเข้าเยี่ยมทักษิณได้วันศุกร์นี้ครับท่านด้านชัยชนะเดชเดโชเผยขอดูข้อมูลการรับโทษมาอะไรมารักษารวมถึงการดูแลว่าเท่าเทียมกันหรือไม่เหตุใดจึงรักษาตัวชั้นสิบสี่นานที่อธิบดีกรมราชทัณฑ์แจ้งข้อมูลหลังทักษิณอยู่โรงพยาบาลเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับท่านแล้วก็หลังจากที่ผมได้แถลงเรียนไขไปแล้วนี่นักข่าวถามเนี่ยถ้าเกิดคุณชัยชนะเนี่ยได้เจอกับทักษิณชินวัตรตัวต่อตัวจะพูดว่าอย่างไรนายชัยชนะคนนี้ระบุขอให้ถึงวันนั้นก่อนหากพูดวันนี้ไปก็จะไม่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่น่าติดตามตอนนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมเรื่องของการปิดสะพานอะไรประมาณนี้โวลั่นเลยนะเนี่ยเฮ้ยเตรียมค้างคืนนะครับท่านผู้ชมถามทำไมต้องค้างคืนจ้าก็เพราะว่าจะชุมนุมวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ นี้นะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านรีบๆออกมาเดินกันอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยส่วนคนที่ขวางนี่ก็อย่าเที่ยวขวางมากนะเนี่ยเพราะอะไรอยากจะเห็นว่าจะมีศักยภาพหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพขณะนี้ถ้ากำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขครับท่านจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม